ได้ละมีแต่ตลับ มีแต่ปกปกตลับไม่ตรงปก สวัสดีครับวันนี้มาไกล อีกสิบสิบกว่าโลถึง ถึงสมุทรสงครามแล้ว มีป่ะ เขาเพิ่งลงของกัน เขาเพิ่งจะลงของกันนะดูดิ มันมีอีกฝั่งอันนี้ตลาดบางแก้วครับ ขี่ขี่มาแม่งสิบล้อโคตรเยอะเลย ชั่วโมง โอเค อุตส่าห์ปลอมตัวมีคนจำได้อีกแฮ่ วันนี้มาไกลมากเลยนะ โอ้ยสิบล้อรถพ่วงโคตรเยอะเลย เขาเพิ่งจะเริ่มตั้งตลาดกัน ไปเดินไปดูของกัน
เอาไม่เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไว้ซื้อข้าวกิน ไว้ซื้อข้าวกิน ไปเปลี่ยนทะเบียนรถเลยเนี่ย เปลี่ยนไปทะเบียนรถตู้เป็นแปดหกศูนย์ศูนย์อีก ตรงนั้นทั้งหมด รอผมไปเปลี่ยนทะเบียนรถ
พี่พี่น้อยเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยถ้าถ้าแม่ไปลงแพนะกูเอาแล้วเนี่ย
เนี่ยน็อตแล้วก็ไม่มี
เพราะว่ากูไม่ได้ไปแล้วไง
ไม่เยอะไหมพี่น้อย
ตามสภาพเลยนะ
เพราะของของที่นู่นโอนขายหมดแล้ว
กี่ร้อยเนี่ย
ไปร้อยห้าสิบพอ
ร้อยเดียวก็พอแล้ว
เอาอีกตัวไหมเอาหมดไป
ไม่เอาตัวเดียวพอ
ตัวล่าง นั่นน่ะตัวเล็กอ่ะใช้ได้
โอ้ซ่อมสามร้อย เอาเท่าที่ซ่อมได้พอ
เอาหมดนั่นไปสามร้อยไป สามตัวน่ะ
ไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้ตัวเดียวเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้
ใบครึ่งนะร้อยห้าสิบ
ของยังน้อยเพิ่งบ่ายบ่ายสองก็กว่าเอง โล่งเลยเนี่ย ต้องถ่ายพื้นเดี๋ยวโดนคนเดี๋ยวบางคนเขาไม่ชอบให้ถ่าย เจอของแล้ว แวะ
โอ้ไวเลสอะไร
อะไร
ไวเลส
ไปเลย
มิกเซอร์เกี่ยวอะไร
ใช้กับอะไร
เกี่ยวกับกีตาร์
ไม่เป็นไว้อย่าไปยุ่ง
เมื่อวานนี้ก็มาเปลี่ยนแบตเลย
ไอ้นี่อะไร
นี่มันเป็นลำโพง ของจันโยรุ่นเก่าอ่ะมันตัดสายไปอันนึง สายมันตัด
สายตัดไป
เออ
สายอยู่ไหน
เนี่ยสายข้างๆอ่ะตัดสายไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
ต่อสายใหม่จะใช้ได้หรือเปล่า
เออเอ๊ะมันเอาไป
เก่า
ไม่ใช่รถไฟอะไร
เป็นวิทยุอ่ะลำโพงลำโพงคู่นี้
อะไร เดี๋ยว เปิดได้ ตัวอะไร
แปดสิบบาท
ขนาดสายตัดแล้ว
เท่าไหร่ซื้อได้แล้วมันรุ่นเก่าแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไร ไอ้ซื้อไปสร้อยอยู่ แว่นนี่แว่นอะไร
แว่นเอ
เด็ดละ
ขอถ่ายดูของหน่อยนะ เฮ้ยน้อยของน้อย <laughs> ได้ ของถูกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ได้แล้วคริสตินมวน
อะไร
โอ้ย ของขายมันยังไม่เยอะเขายังมากันไม่เยอะ แต่ใหญ่นะตลาดบางแก้วเนี่ย อีกตะกี้ดูป้ายอีกประมาณห้าสิบกิโลถึงราชบุรีแหละ แล้วอีกประมาณสิบสิบกิโลถึงสมุทรสงคราม หมดของเก่าน้อย หมดแล้วหมดแล้ว โอ้โห แหกขี้ตามาตั้งไกลจะได้อะไรไหมเนี่ย สงสัยจะกลับบ้านมือเปล่าวันนี้ อีตอนเขามาเขาได้กันจังไอตอนกูมาแม่ง ของมินิด ไปอีกฝั่ง ไปอีกฝั่งนึงตั้งกันเสร็จยังไม่รู้ มันเงียบเหงามันยังไม่เย็นหรือยังไง ไปดูร้านนู้นก่อนเขาบอกมีเทปวันนี้ เฮ้ยเท่ ไม่ทันแล้วมั้งฮะ ของมันน้อย เขายังไม่ตั้งกันมั้ง อันนี้อ่ะ
นู่นกองนู้นนี่ก็ขาย
ฮะ
โอ้มันซื้อห้าร้อยนะ
ใช่เหรอ
จริง ซื้อเมื่อกี้เทลงไปกุ้งห้าร้อยม้วนยี่สิบบาท
อะไรวะ อยู่ตรงนั้นม้วนเท่าไหร่อ่ะ
อันละสามสิบพี่ อันแท้ก็มีพี่
ไอ้พวกนั้นม้วนเท่าไหร่อ่ะ
มันห้าสิบบาทพี่
อืม
หกสิบได้ป่ะ แผ่นไม่มี แผ่นไม่มี
พวกนี้ยี่สิบเหรอ
อ่าพี่
แผ่นล่ะ
อันสามสิบบาทพี่
เออ แผ่นไม่ไม่แผ่นแผลแผ่นแผลนั่น นี่แผ่นก๊อก แผ่นแผ่นก๊อก โอ้โหแผ่น เป็นลาแล้ว ขายตั้งสามสิบก็ยี่สิบเอาสักพัน นะ
เจ็ดสิบบาทพี่
ไอพี่อะ มาให้เด็กเล่น
เทแล้ว เทดูกันเลย
วนๆอยู่เนี่ยยังไม่ได้ของหลักเลยได้แต่ย่อยๆ สงสัยจะจบ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ร้อนไม่ได้เลยเลย ชอบเช็ดเค พี่ เท่าไหร่ครับ ขอดูหน่อยนะ ขอถ่ายคลิปด้วย ฝามันงองแงง โอ้ยเช็ดเค พี่ <laughs> กดฝาหลุด แปดสิบได้ไหม ใส่ถุง
เอามาลงมา เอาไปไปซ่อมเอาเองนะ ไปโชว์ก็ได้
ใช่ แป๊บคึกคักเว้ย เชี่ยวจะจะอยู่ถึงเย็นหรือบ้านอยู่ไกลด้วย ยิ่งเย็นพ่อค้าเริ่มมา เออ จบทริป ตลาดของเก่าบางแก้ว ได้ของนิดหน่อยเองนี่ ผมถ่าย แกช่องเงียบ ไม่เคยกล้าถ่ายเลย ดูทีเด็ด สี่ลำโพงแล้ววิเอ็ดเคดูดิ อุ้ย นี่ข้างหลัง อุ้ย อ่ะทริป บางแก้วแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันภูทับเบิก